สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆในการล้างอาหารทะเลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่า เป็นอาหารสดต่างๆ เป็นเนื้อเป็นปลาเป็นกุ้งนะคะ ก็สามารถที่จะนำสูตรนี้ไปใช้ได้หมดนะคะ ซึ่ง เคยใช้สูตรนี้มาแล้วนะคะ ในการล้างเนื้อหมูนะคะ วันนี้ก็เลยเอาสูตรนี้นะคะนำกลับมาใช้อีกครั้งนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเมนูที่เราจะทำก็คือผัดกระเพราทะเลนะคะ เริ่มจากการนำน้ำซาวข้าวนะคะ ที่เราจะเททิ้งนะคะ แทนที่เราจะเททิ้งนะคะ เราก็นำน้ำซาวข้าวเทใส่กะละมังทิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็จะนำอาหารทะเลของเรานะคะ วันนี้นะคะ นำเอามาล้างในน้ำซาวข้าวนะคะ เนื่องจากว่าน้ำซาวข้าวเนี่ย เขาจะมีความที่แบบเขาเรียกว่ายังไงเอ่ย มันทำให้แบบ ไม่ลื่นนะคะ คือขจัด ความคาวกลิ่นคาว แล้วก็ ขจัดเมือกของ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่า เป็นพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถที่จะขจัดเมือกออกมาได้นะคะ เมือกที่จะทำให้อาหารของเราคาวเนาะ นอกจากนี้ก็ยังทำให้ เนื้อปลาหมึกกรอบนะคะ อันนี้คือใช้เป็นประจำนะคะ พอเจอเคล็ดลับดีๆกับตัวเองแล้วก็เลยเอามาแบ่งปันต่อบอกต่อทุกคนนะคะ เป็นของที่เราหาได้ของใกล้ตัวไม่ต้องเสียเงินซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นำปลาหมึกของเราลงไปล้างเลยนะคะ ล้างแล้วก็เอาขึ้นเลยนะคะ ไม่ต้องแช่นะคะ กุ้งก็เหมือนกันนะคะ ล้างแล้วก็เอาขึ้นเลย เพราะว่ากุ้งเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเอาไปแช่ในน้ำเนื้อของเขาจะซีดและทำให้ไม่น่ากินนะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนนะคะวันนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆในการทำอาหารมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ